ตั้งแต่การลดราย
From government spending cuts to national security.
จ่ายของรัฐบาลไปจนถึงความมั่นคงของชาติ ประธานาธิบดีทรัมป์ได้จัดประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งที่ สาม เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยแต่ละกระทรวงจะสรุปแผนการดำเนินงานตามวาระนโยบายของรัฐบาล ทรัมป์ยังได้พูดถึงกรีนแลนด์ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการแข่งขันกับจีนและรัสเซียด้วย ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ ขณะที่สตรีหมายเลขสองของสหรัฐ อูชาแวนส์ไปเยือนกรีนแลนด์ ทรัมป์บอกกับนักข่าวว่า แผนของรัฐบาลในการซื้อเกาะดังกล่าวยังอยู่ในระหว่างการพิจารณา สำหรับสหรัฐแล้ว กรีนแลนด์มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ทั้งในด้านทำเลที่ตั้งและคลังทรัพยากรสำคัญต่างๆ ทั้งนี้กรีนแลนด์กำลังกลายเป็นจุดสำคัญ เนื่องจากจีนซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์กำลังเสริมกำลังทหารในอาร์กติก
It's important from the standpoint of international security. And if you look at the ships outside of Greenland, you have Russia, you have China, you have lots of different people and lots of different places. It cannot go on the way it is. It's not gonna go on the way it is. I'll make a statement. It's not gonna happen.
ในด้านเศรษฐกิจ ทรัมป์ได้กล่าวถึงนโยบายในช่วงดำรงตำแหน่งวาระแรกของเขา นอกจากนี้เขายังกล่าวถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า และความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจโลก
We had a great first term with the highest stock price increase ever. We had to slow it down because of the COVID. We did, we didn't go forward. We had a, we did a very good job with COVID, but that was something that happened to the whole world. It was a shame.
ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่า นโยบายภาษีศุลกากรของเขาจะปรับสมดุลให้กับการค้าโลก และควบคุมเงินเฟ้อในสหรัฐ